สวัสดีสู่ผู้สู่คน ย่างอ้อมบ้านพี่น้องเอ้ย ไปทำบุญนำเพิ่น บุญผะเหวด ดอกไม้คืองามแท้ ป๊าดโถ ดอกอีหยังนอนี่เนาะ ขอให้มันงามติ <laughs> เบิ่งติล่ะ เพิ่นปลูกดอกซ้อน งามหลาย พาย่างอ้อมบ้านพี่น้อง ให้เบิ่งของดีๆ ในหมู่บ้าน โอ้ย เสียงเพลงกับเขาพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ประมาณนี้แหละ เพิ่นไอ้
บ่
อายา เสียงเพลงมันสิเข้าแหน่จักหน่อย พี่น้องเอ้ย สิติดลิขสิทธิ์บ่ ในหมู่บ้านเนาะ ในหมู่บ้านเขาเจ้าสิเปิดเพลงประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าเขาเจ้าจัดแต่เรี่ยไรกันทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ
อนุสาวรีย์
ซื้อน้ำมัน ป้าดโทษแล้วนะ อันนี้คือรังนก นกมันสิมารวมกลุ่มกันอยู่นี่ ตะกี้ต้นไม้นี่มันใบหลาย มันจาก เด้ มันมาอยู่นี่แล้วพี่น้อง มึงนะ โอ้ย หลายเป็นตาหน่าย นี่แหละ นี่แหละวิถีชีวิตธรรมชาติของอีสาน ต่างจังหวัด อุดมไปด้วยนานาชนิด ยานางเด้พี่น้องอะนะ อยู่ต้นบักม่วง ยานางกะอันที่ว่าเขาเจ้าเอาไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ นี่ล่ะคือยานาง โอ้ เยอะแยะ เยอะแยะ เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง หลายอีหลีนก มันกำลังเข้ารัง นู่นนู่นนู่น เด้ ฟังเสียงนก ฟังเสียงนกพี่น้องเอ้ย เห็นปะ ใบ เบิ่ง ยามมื้อเช้าสิงามกว่านี้ ยามมื้อเช้าสิบินออกจากฮังนี่เต็มเลย มีโอกาสสิถ่ายยามมื้อเช้าให้เบิ่งเด้อพี่น้อง หลายเป็นตาหน่าย โอ้ คน เด้อ โอ้ เห็นปะ ฟังเสียงเอาเด้อพี่น้อง กันผู้ใดมองบ่เห็น แต่ว่าแม่หนูเห็นอยู่ พู้น เหรอ บ้านหลังนี้ เพิ่นก็สิ ยามกลางเว็นเพิ่นสิมา แต่ยามมื้อแลงเพิ่นบ่มา นกมันก็เลยมาเฝ้าให้ เดี๋ยว นี่ ต้นใหญ่พุ้นสิ อยู่ต้นใหญ่พุ้นก็มี มันสิมีฮังของนกอยู่ เห็นบ่ โอ้ หลายเป็นตาหน่ายเสียงนก หลายคัก หลายคัก หลายเป็นตาหน่าย นี่บ้านหลังนี้คือบ้านน้าสาว บ้านน้าสาว พาเที่ยวหมู่บ้าน เห็นบ่ เขาเจ้าเสียงประกาศเรี่ยไร เรี่ยไรเอาเงินไปทำบุญผะเหวดในจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง อันนี้คือผักกระโดนน้ำพี่น้อง บ่ทันมียอด ผักกระโดนน้ำ นี่แหละ เขาบอกว่าภาคอีสาน หรือว่าคนต่างจังหวัด สิมีผักปลูกตามแข้งฮั้วแข้งแคะ อันนี้ก็คือย่านาง เกิดธรรมชาติเอง เก็บมาขยำใส่หน่อไม้ เห็นบ่ ข้างแข้งฮั้วแข้งแคะ มีพื้นที่ปลูกผักปลูกหญ้า อันนี้หน่อไม้บ่ต้องไปหา บ่ต้องไปซื้อ สับออกจากหม่องนี้ กล้วยก็มี บ่ต้องซื้อ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มาถึงบ้านแล้ว บ้านก็ฮ้างๆ แล้วพี่น้อง บ้านข่อย บ้านแม่นุ ผู้ใดอยากเบิ่งบ้านแม่นุ นี่แหละ บ้าน เข้าข้างในบ่ได้พี่น้อง เขาเปิดอันนั้นอยู่ วิทยุเสียงเขา เขาเปิดมวย เปิดมวย เปิดมวย สิพามาหลังบ้าน พามาหลังบ้านพี่น้อง มีบักพร้าวต้นหนึ่งพี่น้อง ดกดก อยู่ข้างหลังบ้านนี่แหละ สิพามาเบิ่งหลังบ้านพี่น้อง มะละกอ หน่อไม้ ต้นไม้ ต้นไผ่ ออนซอนแต่มะรุมนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว คือ ต้นนี่บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้อง ไม่ได้ปลูกแต่ตัดกิ่งออกมา ตัดกิ่งมันออกจากต้นใหญ่มันพู้น ต้นใหญ่มันอยู่ซื่อนั่นพี่น้อง แม่นกก็เห็นมันแตกกิ่งหลายก็เลยตัด ตัดแล้วมาซำไว้เพื่อว่ากันดิน กันดิน แล้วเพิ่นก็สิ พอปลูกไว้เพิ่นก็สิออกฮากออกหยัง ต้นนี้คือกันพี่น้องนี่ ต้นนี้คือกันนี่ เนี่ย เสียบไว้เพิ่นก็ออกฮาก บาดนี้ เบิ่งลูกมัน ผลของ มันสิสับเปลี่ยนกันเด้ ต้นมะรุมต้นนี้ แต่ว่าหน่วยมันแก่มันหล่น มันก็สิเป็น เพราะว่ามันได้น้ำเนาะ มันสิได้น้ำ เพราะว่าเทน้ำเทหยังลงมานี่ อาบน้ำอาบหยังก็สิผ่านมานี่ หน่วยใหญ่ใหญ่กรอบกรอบอยู่ข้างในพุ้น เดี๋ยวนะ เอาว่านี่ก็เพิ่งเป็นพี่น้องนี่นะ มะรุมต้นนี้ฝักใหญ่ เนื้อหลาย เห็นหน่วยข้างในบ่นะพี่น้อง ฝักข้างใน แม่นุบ่ทันได้ออกไป <coughs> ยอดตำลึงเห็นบ่นี่พี่น้อง ข้างฮั้วแข้งแคะ บ้านนอกเฮาบ่อึดแต่แนวสิกินเด้อพี่น้อง บ่ต้องซื้อ บ่ต้องซื้อ ซื้อเป็นบางอย่าง ซื้อเป็นบางอย่างพุ้น กล้วย กล้วย นี่เครือ อันนี้เขาต่างจังหวัดนี่เขาสิเอิ้นกล้วยส้มเนาะ กล้วยส้ม อยู่ในสวนมันสิมีกล้วย กล้วยน้ำว้า <coughs> ติล่ะ หน่วยมันพี่น้อง มะรุม มะรุมนี่สิเป็นยาซุแนว เทิงใบ เทิงดอก เทิงไอ้นี่มัน เบิ่งนี่พี่น้องเนี่ย มันลงต่ำขนาดนั้นเด้ เพราะว่าต้นนั้นมันเอนลงมา กิ่งของมันเอนลงมา เนี่ย เบิ่งเสเบิ่งหน่วยมัน ว้าย บูน เทิงยาวเทิงใหญ่ มะรุมแหม นี่ดอกหมู่นี่นะ อันนี้แก่ ดอกที่จะขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ต่อไป เพราะว่ามะรุมต้นนี้มันสิได้กินตลอดเวลา เพราะว่ามันได้น้ำ มีถั่วแปบนำพี่น้อง ถั่วแปบบ้านนอกเขาเอิ้นถั่วแปบ แต่ว่าภาษาไทยเอิ้นถั่วอีหยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องนี่ กินกับป่นแซ่บๆ อันนี้ตกทอดมาจากพี่ชายปลูก พุ้น ขึ้นอยู่พุ้น บ่ได้เก็บมากินดอก เพราะว่าบ่ได้อยู่ คนอยู่นี่ก็บ่ได้เก็บกิน บ่ค่อยได้เก็บ บักม่วงนะ พี่น้องเบิ่งแหน่ หน่วยมันแหม ออนซอนนำแม่นุบ่ นะ พุ้น มะรุม มะรุม มะรุมลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวสิพาไปข้างใน ข้างในสวน ข่า กินนำบ่ทันพี่น้อง ข่าตะไคร้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งในสวน ต้นมะขาม อันนี้มะขามเปรี้ยวเด้อพี่น้อง มะขามเปรี้ยว บ่มีลูก มีบ่ลูก บ่ทันได้เบิ่ง โอ้ย ต้นนี้ นี่ในสวนเขามานี่ เขามานี่ ตะกี้มันมีมันญี่ปุ่น อันนี้มันวายไปแล้ว มันสิเกิดมาใหม่บ่ บ่อยากเข้าไปเหยียบป่าอ้อย อ้อยนี่ขนมันคันพี่น้อง เนาะ เบิ่ง ใส่เบิ่ง อันนี้ต้นข้าวต้นเดิมมันมาลุ่ม นี่ หน่วยมันเห็นบ่พี่น้อง ฝักใหญ่ใหญ่พุ้น หมู่นั่นก็อยู่ข้างบนมันกำลังแห้ง มันมีแห้งมีเหรอ หน่วยนั่นแหม มันใหญ่อีหลี เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยใหญ่ๆ ออนซอนบ่ อันนี้มันหล่นพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว มันหัก มันรับน้ำหนักบ่ไหว พอรับน้ำหนักบ่ไหวมันก็สิหักเนาะ เบิ่งติล่ะ เดี๋ยว พี่น้อง ซอยแม่นุเบิ่งแหน่ ใหญ่โอเด้ เนี่ย น่ะ ส่ำลำอ้อยโลด โอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งอวบ เพลงอะไรเนาะ ไอ้อะไรนะ กลืนลึดกลืนลึดนะแหม พุ้นแหม อยู่ข้างในป่าอ้อยก็มี ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ พันธุ์มัน ถั่วแปบ ถั่วแปบ ถั่วแปบกะดกเป็นตาหน่าย บ่มีผู้มาเก็บกิน กล้วยน้ำว้า พุ้น อันนี้ก็แม่นคือสิหักลง บ่แม่น บ่ทันได้หักเลยนี่ โอ้ย มาลุ่ม มาลุ่ม ที่ได้ตัดกิ่งมันออกพุ้นน่ะ ว่างๆ ก่อนแม่หนูสิได้ตัดกิ่งมันลง อันนี้ต้นข้าวต้นเดิมมัน เบิ่งข่าเด้ คนบ่อยู่ก็ฮกฮกพี่น้อง ผู้อยู่ให้ก็บ่เฮ็ด ผู้อยู่ก็บ่เฮ็ดให้ อันนี้กล้วยน้ำว้า ต้นใหญ่ อันนี้งาม แต่อยู่ในสวนพุ้น อยู่ในสวนพุ้นบ่งามดอกอัน ยาวไปพุ้นละสวน บ่มีผู้เฮ็ดให้มันละฮก อันนี้กล้วยส้ม กล้วยส้มลูกน้อยๆ น่ะ อ่องป่องเอ็งแป้งอยู่ ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ ตะไคร้ หลังบ้าน ก็เอานี่มากั้นน้ำมึงไง ตะไคร้ งามอีหลีเนี่ย แม่นุมาเสียบไว้ประมาณ 5-6 เดือนนี่แหละ ประมาณ 5-6 เดือนงามอีหลี พุ้นน่ะเครือกล้วยสองเครือ เนี่ย บ้านแม่นุ บ้านแม่นุบ่อยากโชว์ข้างบนเด้อพี่น้อง โชว์ข้างบนบ่ได้ ฮ้างหลาย ได้เฮ็ดแต่ข้างล่าง ข้างบนก็บ่ได้เฮ็ด หน้าตรงหน้าต่างก็ไปหมดแล้ว ไม้ เพราะว่ามันเก่าเนาะ บ้านหลังนี้เฮ็ดตั้งแต่ พ.ศ. 17 นานแรมปี ใบกะเพรา สุดยอด ข้างเฮือนข้างซานเหน็บไว้ได้หมด พี่น้องเอ้ย เหน็บไว้ได้หมด เป็นหมดพุ้นน่ะ เบิ่งข่าตินั่น ต้นข่า ต้นข่า ใบยี่หร่างามคักเลย อันนี้ เดี๋ยวสิเอาอันนี้เพิ่นหว่าน ใบยี่หร่าต้นเก่าต้นเดิมเพิ่น มันนี่แล้ว เฮ็ดหลายปีอยู่เด้นี่ 3-4 ปีพุ้นเด้พี่น้อง มันจั่งหมดอายุนี่ อันนี้ก็คือฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรก็ปลูกเทื่อเดียว บาดนี้พอเพิ่นแก่เนาะ เม็ดก็หว่านไปทั่วพุ้น มันปลิวไปเองเด้พี่น้อง ข้างใน ข้างในอยู่กอข่าน่ะ มีประโยชน์หลาย อันนี้ก็ข่า อันนี้ก็ กอนี่ก็เพื่อนพ้องน้องพี่ มันอยู่ใกล้ มันอยู่ไกล ญาติพี่น้องก็มาเอา เพราะอันนั้นมันอยู่ไกล ก็ญาติพี่น้องก็ไปบ่ถึง ก็มาฮอดนี่ก็หักตรงนี้ ก็ให้เขาเจ้ากินไป นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ บ้านแม่นุพี่น้อง บางคนก็อยากเบิ่งเนาะ แต่ว่าแม่นุสิ <laughs> บ่ถ่ายข้างบนให้เบิ่ง คันถ่ายข้างบนมันสิประมาณนี้พี่น้อง บ้านมันเก่าเนาะ บ้านเก่า บ้านเก่า หน้าต่างกับ เห็นบ่ หน้าต่างก็พอปานนี้แหละพี่น้อง พอโดน มันโดนแล้ว มันก็เลยชำรุด เพราะว่าแม่นุว่าสิเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ก็รองบอยู่ ยก เพราะว่าข้างล่างยกแล้ว เปลี่ยนเสาแล้ว ก็สิได้เฮ็ดแต่ข้างบน คือข้างบนนี่ก็สิได้รื้อแต่หน้าต่างกับฝาแอ้มมันพี่น้อง นี่ประมาณจัก 5-6 หมื่นนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าสังกะสีก็เปลี่ยนแล้ว สังกะสีกับไอ้ตัวข้างล่างนี่เฮ็ดพร้อมกัน เพราะว่าก็สิเฮ็ดข้างล่าง ก็สิเฮ็ดข้างล่างเนาะพี่น้อง เวลาตอนนั้นยายลาวอยู่ ตอนยายลาวมีชีวิตอยู่ ฝนตกฟ้าฮ้อง ลมมันพัดมันก็มาข้างล่างเนาะ เพราะว่ายายน่ะบ่มีแฮงสิเดินขึ้นข้างบน ก็เลยให้มาอยู่ข้างล่าง ฝนตกฟ้าฮ้องมันก็สาดเนาะ นี่แหละเหตุผลที่เฮ็ดข้างล่างก่อน กะข้างบนพออยู่ได้บ่อยู่ได้ มันก็บ่สาดข้างบนเนาะ แต่ว่าคันเฮาเบิ่งสภาพมันก็คือมันเก่านั่นล่ะ มันบ้านมันเก่าเนาะ คันบางคนก็ คันบ่คิดอิหยังก็ใส่แต่หน้าต่างก็ได้ อนุรักษ์ไว้บ้านแบบเก่า แต่ว่าแม่นุก็คือสิบ่ไว้ดอก เพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะ ไม้มันปลวกมันกินบ่ บ่ มันบ่ปลวกบ่กินเด้พี่น้อง ไม้แม่นุข้างไม้ข้างเฮือนนี่ มันบ่มีปลวกกิน แต่ว่ามันโดนหลายปีแล้ว ย้านมันกรอบแหม ไม้มันก็มีอายุตามของมันไปเนาะ นี่ล่ะ บางคนก็อยากเบิ่งบ้านแม่นุ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้อง อยากเบิ่งบ้านแม่นุก็ประมาณนี้ล่ะ หก หก บ่ทันได้เคลียร์ บ่ทันได้เฮ็ดหยัง อันนี้ก็ ข้างในนี่ก็คอกของจิ้งหรีด แม่นุก็มาอยู่บ้านก็สิเริ่มต้น คันบ่อันนี้ก็สิปลูกของข้างในสวน พอได้ให้ บ่ให้เจ้าของเหงาเนาะ มีกรง มีละอันสองอันนั่น สามอันพุ้น เลี้ยงจิ้งหรีดคือกันพี่น้องนั่น กรงค่ะ อันอยู่ใต้เล้า นี่เล้าแม่นุ พังหมดแล้วล่ะพี่น้อง คนก็เฒ่า เฮือนก็เฒ่า เนี่ย แต่ว่าจิ้งหรีดก็ คันเลี้ยงได้ก็โอเคอยู่พี่น้อง มันขายได้ง่าย ขายได้เงินง่าย ลงทุนก็บ่หลาย แฮงก็บ่ต้องใช้แฮงหลาย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง